เสร็จเรียบร้อยครับรอจับระดับน้ำ เสาคอกวัว สองเมตรห้าสิบคูณสามเมตร ความลึกก็ประมาณสามสิบเซนนะฮะ ฝังเสา ใช้เสาหน้าสิบนะครับ ยาวสามเมตร สามเมตรสามสิบ กับสองเมตรแปดสิบนะฮะ จะได้อยู่ประมาณสิบห้องยี่สิบสองต้น นะครับหลุม เสร็จเรียบร้อยครับ เสานี้ก็ประมาณนี้เสา ก็จะเป็น นี่ครับเสา ยี่สิบสองต้น พวกโครงก็จะเป็นไม้ ไม้ นี่จะเป็นไม้ เทพา นะครับไม้เทพาสองดำๆ รัดคอเสาเทพาแล้วก็พวกแปรแปรก็จะเป็น เป็นไม้ยูคาครับ โอเคครับ รอติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ